ชุดยอพระเกียรติ
ยอพระขวัญองค์ราชินี
องค์ราชันยอพระขวัญองค์พระราชินี
จากโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลเชิญรับชมครับ
ต้นเสียงอยู่ห่างจาก
ครับซึ่งการแสดงนะครับจากลูกๆของเราสืบสานนะครับเยาวชนคนรุ่น
ต้นขบวนมาก เคลื่อนขบวนเข้ามาแล้วครับของโรงเรียน ทิพยพิทยาภรณ์ เป็นขบวนแรกก็แปลก ทุกที่จะเป็นขบวนของอะไรนะ <laughs> กองยาวห้าวหน้าดู เป็นของโรงเรียน ทิพยพิทยาภรณ์ครับ ตั้งแต่ไปงานนี้มีครั้งนี้เหมาะที่สุดเลย อันนี้เป็นคลิปมาอันนี้เพิ่งไลฟ์สด กี่คนไม่ละ75 คน เยอะอยู่ละ ปกติมัน200-300มันจะถึงไหม ที่แรกว่าจะเอาช่องใหญ่ไลฟ์ไม่เอาช่องนี้ไลฟ์ ครับ ปกติทุกที่จะเห็นขบวนมเหสักหลักเมืองออกมาก่อนนะแต่อันนี้เป็นของ โรงเรียน ทิพยพิทยาภรณ์ครับ
ขอความชื่นชมให้กับโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลโดยชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลนะครับ อำนวยการฝึกซ้อมและแสดงโดยท่านผู้อำนวยการเทพรังสรรค์สุวรรณโพครับ กลองยาวที่บรรเลงคือวงกลองยาวเพชรศรีภูมิ ครับขบวนที่เดินเข้ามาเป็นขบวนของชาวเมืองศรีภูมินะครับ ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วในสมัยอดีตนั้นในเขตเคารพธรรมเนียมของล้านช้างในการนำมาเพื่อในเขตภูมิและความศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นบรรดาคุณนายหรือเจ้านายฝ่ายหญิงในอดีตนะครับเราจะเรียกว่าอาญาหรืออาญานะครับเพราะฉะนั้นตัวแทนที่ร่วมในขบวนจะเป็นคณะคุณครูโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลทำหน้าที่เป็นเด็กม้าคุณครูใต้ต้นฉบับรวมถึงคณะครูในปัจจุบันด้วยครับ ในลำดับขบวนถัดไปจะเป็นขบวนมเหสักหลักเมือง ซึ่งโดยธรรมเนียมการทำบุญบั้งไฟของชาวล้านช้างหรือชาวแถบลุ่มน้ำโขงแล้ว ในสมัยเดิมนั้นจะมีการนับถือแถนผีฟ้าเป็นหลักก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเข้ามาสู่ในเขตอุษาคเนย์แห่งนี้นะครับ ดังนั้นตามธรรมเนียมแล้วจะมีหอพ้วนหรือแม่เทียม ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวแทนสื่อสารในระหว่างแถนไทยนะครับ กับบรรดาเจ้าเมืองหรือบรรพชนคนเมืองเก่าในสมัยอดีต และปัจจุบันนะครับ เจ้าเมืองในอดีตนั้นก็จะมีการนำบั้งไฟออกมาเอ้เพื่อที่จะนำพาชาวเมืองศรีภูมิหรือแม้กระทั่งเมืองอื่นๆที่มีลักษณะการจัดบุญในลักษณะเดียวกัน เพื่อให้พี่น้องประชาชนของเมืองนั้นได้ร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลฮีตบุญเดือน 6 ครับสำหรับชาวเมืองสุวรรณภูมินั้น เดิมนั้นมีการจัดอยู่ที่วัดกลาง ซึ่งอยู่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ซึ่งสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2315 อันมีองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนั่นคือองค์พระธาตุโมคคัลลา อันเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
ก็เป็นขบวนเดียวกันกับขบวนมเหสักหลักเมืองของโรงเรียน
ดังนั้นงานประเพณีบุญบั้งไฟชาวเมืองศรีภูมิ จึงให้ความสำคัญกับพระธาตุวัดกลางโมคคัลลาเป็นอย่างยิ่งสำหรับแม่เทียมนะครับณปัจจุบันท่านภูมิลำเนาอยู่ที่หมู่ที่
ทิ พยาพร แสดงเมื่อสักครู่
1 ในเขตเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิครับ ในขบวนถัดไปที่ท่านเห็นจะเห็นว่าจะมีตัวแทนของคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าแก้วมงคลสภาวัฒนธรรมอำเภอสุวรรณภูมิในการร่วมเดินขบวน สิ่งที่ท่านถืออยู่นั้นนะครับเป็นดาบอาญาสีและก็รวมถึงของง้าวอันเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ว่าเมืองสุวรรณภูมิเดิมนั้น มีฐานะเป็นเจ้าเมืองและก็มีศักดิ์สิทธิ์ในฐานะชั้นเจ้าประเทศราช ตัวคันจ้องที่สูงนั้นเป็นธรรมเนียมของล้านช้างและก็ในเขต 12 ปันนานะครับรวมถึงเชียงตุงด้วยว่าลักษณะของการกั้นร่มยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งสะท้อนถึงศักดินาของเจ้านายฝ่ายนั้นมากขึ้นเท่านั้น คันร่ม 6 อันนั้นหมายถึงเมืองชั้นประเทศราชที่เกิดจากเจ้าแก้วมงคลอันประกอบไปด้วยเมืองร้อยเอ็ดเมืองสุวรรณภูมิและเมืองมหาสารคาม ส่วนอีก 3 คันจ้องนั้นเป็นเมืองที่ปัจจุบันได้กลายเป็นจังหวัดอีก 3 จังหวัดอันประกอบไปด้วยจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งทั้ง 3 จังหวัดนั้นล้วนแล้วเป็นทายาทของเจ้าแก้วมงคลทั้งสิ้นครับ บั้งไฟเอโบราณเดิมนั้นจะมีการเอบั้งแบบสามบั้งเราเรียกว่าบั้งไฟสามขา ซึ่งแต่เดิมก็ใช้คนหามเอาแต่ลักษณะต่อมาบางช่วงก็จะใช้เกวียนนะครับ ลักษณะบั้งไฟจะทำเป็นบั้งไฟสามอันมีเศียรพญานาคอยู่สามเศียรโดยอุปมาอุปไมยเทียบเคียงว่าหมายถึงกิเลสที่อยู่พื้นฐานเกาะกินใจของมนุษย์อันประกอบไปด้วยราคะโทสะและโมหะ ดังนั้นงานประเพณีบุญบั้งไฟหรือฮีตบุญเดือนหกนั้นจึงมีนัยยะสองความหมายคือ นอกจากการเป็นการจุดบั้งไฟขอฟ้าขอฝนจากพญาแถนแล้ว แต่เป็นการโน้มนำผู้คนให้ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของการละซึ่งกิเลสทั้งปวง ดังนั้นการละเล่นในบุญบั้งไฟไม่ว่าจะมีการละเล่นแบบใด มีการทะเลาะเบาะแว้งกันขนาดไหน แต่การให้อภัยทานรวมถึงการให้อภัยกันเป็นเรื่องที่งดงามมากในประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวล้านช้างโดยเฉพาะชาวอีสานรวมถึงชาวสุวรรณภูมิหรือศรีภูมิด้วยครับ ในขบวนที่ท่านเห็นกำลังเข้ามานั้นเราเรียกว่าขบวนยกยอครูบั้งไฟ ในจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าบรมครูบั้งไฟนั้นมีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย และถือว่าท่านเป็นต้นกำเนิดหรือเรียกว่าต้นฉบับหรือฉบับของการเอ้บั้งไฟทำให้ช่างบั้งไฟในจังหวัดอื่นๆนะครับได้นำเข้าไปแห่ในจังหวัดตนเอง รวมถึงไปแห่ในเขตภาคอื่นๆด้วย เกิดจากช่างสกุลจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสิ้นครับ และปัจจุบันมีการถ่ายทอดนายช่างบั้งไฟจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานท่านที่ยืนอยู่นะครับคืออาจารย์ครุฑภูมิแสนโคตรเจ้าของบั้งไฟนะครับบ้านทรายขาวตำบลนาเมืองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเราเรียกว่าบั้งไฟ champ of the champ นะครับปีนี้ท่านนำบั้งไฟร่วมในขบวนแห่จำนวน2บั้งนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นศิลปินที่ถือว่า คู่กับเมืองสุวรรณภูมิมาไม่น้อยกว่า 60 ปี ท่านตัดบั้งไฟลายกรรไกรตัดกับยาพ่อแพงแห่งคุ้มวัดเจริญราษฎร์คุณพ่อสุทัศน์หัวหนองหานปัจจุบันภูมิลำเนาท่านอยู่ที่ บ้านห้างว่าตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมินะครับ และก็ปรมาจารย์บั้งไฟคือคุณตาเลียบแจ้งสนามนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านกำลังเดินทางมานะครับ ตาเลียบแจ้งสนามนี้ถือว่าเป็นปราชญ์ของอำเภอสุวรรณภูมิ ซึ่งทำเศียรพญานาคได้สวยงามที่สุดนะครับ เป็นการยอมรับของช่างบั้งไฟทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดว่าบั้งไฟเมืองศรีภูมินะครับ โดยเฉพาะสกุลช่างของบรมครูนั้น มีความงดงามมากที่สุด และเอกลักษณ์ของบั้งไฟที่ถือว่าเป็นแบบดั้งเดิมหรือต้นฉบับมากที่สุดไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ตั้งแต่มีการก่อร่างประเพณีบุญบั้งไฟไม่ต่ำกว่า 200-300 ปี คือลักษณะของการเอ้บั้งไฟฉบับศรีภูมิเท่านั้นครับสำหรับรูปแบบในพื้นที่อื่น อาจจะมีการตกแต่งเอ้ประดับในลักษณะที่แตกต่างกัน แต่สำหรับบั้งไฟเมืองศรีภูมิหรือเอ้ลายศรีภูมินั้นได้รับการยอมรับจากสกุลช่างทุกภาคในเขตจังหวัดภาคอีสานว่าเป็นแห่งเดียวที่อนุรักษ์แบบดั้งเดิมได้สวยงามที่สุด และคงความเป็นเอกลักษณ์มากที่สุดครับ
เครื่องร้อนไหมครับเวลาไลฟ์นาน
ของผมไม่ร้อน
สำหรับในส่วนของคณะที่เข้ามานะครับ
ซัมซุงดีสุดแล้วครับ
ๆก็จะ
เป็นคณะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็ไม่ร้อน
ร้อนไหม
ซึ่งประกอบไปด้วยองค์การ
ไม่
ซัมซุงดีสุดแล้ว
บริหารส่วนตำบลหัวโทนนะครับ ได้มีส่วนร่วมในขบวนรวมถึงองค์กรปกครอง
iPhone ยิ่งเร็ว
ยิ่งร้อนนะครับ
ส่วนท้องถิ่นในเขต
ใช่
อำเภอสุวรรณภูมิจำนวน 4แห่งนะครับ
เคยใช้แล้ว
ซึ่งถือว่า
ที่ผมใช้ตัวนี้นะเวลา
มีส่วนร่วมใน
หัว
มันร้อน
ขบวน
เว่ยก็ร้อนอะไรก็ร้อนหมด
รวมถึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งจะตามหลังมานะครับ ในฮีตคองดั้งเดิมของการจัดประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ
ผมใช้ตัวนี้
ก็
คืออะไร
อันนี้ตัวแปะด้านหลังครับ
เริ่มต้นก็จะมีการไล่
อ๋อ
แปะด้านหลังโทรศัพท์
เรี่ยไรนะครับ เนื่องจากว่าในอดีตนั้นการทำบุญจะเกิดจากการเรี่ยไรของเงินบุญแผ่บุญ
พัดลมไม่ให้ร้อนนะ
ในสมัยก่อนเราจะเรียกว่าทำใบฎีกาเพื่อไปบอกบุญยังหมู่บ้าน
ถ้าตากแดดก็ร้อนอยู่
อันนี้
ชุมชนต่างๆ เพื่อให้เรี่ยไรปัจจัยเอามาซื้อดินประสิวเอามาตกแต่งเก้บั้งไฟแล้วนำไปแห่และไปจุดถวายครับขบวนที่จะสะท้อนและส่งเสริมวัฒนธรรมการเอ้บั้งไฟของโรงเรียนเจริญศึกษา
ลบ 15 องศา แป๊บเดียวครับลงเลย แล้วเสียไปเลย อัน ตัวนี้ไม่แพงครับ 385 บาท
ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิ จะได้ทำการแสดงนะครับในการจ่ายกาบเซิ้งบั้งไฟแบบโบราณนะครับ โดยวันนี้นะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพ่อนันดนตรีซึ่งท่านอายุ
หยุด อันนี้ อีกขบวนแล้วนะครับ
84 ปีนะครับ เป็นศิลปินเป็นปราชญ์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องการจ่ายกาบเซิ้งบั้งไฟแบบ
อันนี้ผมเพิ่งเสียบจับดูครับเนี่ย จับ
ฮะ
โบราณของจังหวัดร้อยเอ็ดและผลงานของท่านก็ได้ไปจ่ายกาบเซิ้งบูชาย่าใบในภาพยนตร์เรื่อง
ดูได้ครับจับดูได้ ผมเพิ่งเสียบเมื่อกี้เนี่ย ลองเอามือแตะดูครับ เย็นแล้ว
เออ
ร่างทรง
เย็นแล้ว
ไว้แต่อย่างนี้เหรอฮะ
ซึ่งมีมูลค่าการตลาดมากกว่า 400 ล้านบาทนะ
ใช่ครับก็แตะด้านหลังเนี่ย
อ๋อ
ครับ ซึ่งท่านก็มาจ่ายกาบเซิ้งให้กับขบวนนี้ครับ
เนี่ยเย็นแล้วครับเนี่ย เพิ่งเปิดครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับขบวนโรงเรียนเจริญศึกษาครับ
อ้าวคือจะไปไกลแท้ <laughs> ยศ อันนี้เป็นขบวนที่สองนะครับ